ไปดูเรื่องราวของปลัดหญิงนะที่อยู่ที่จังหวัดตากเนาะแล้วก็เมาแล้วขับคุณผู้ชมปรากฏว่าขับรถไปชนน้องนักเรียนหญิงนะคะอยู่ชั้นม.5
อืมครับ
เอง
อืม
เสียชีวิตไป2คนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีก1คนแต่ทีเนี้ย มันก็มีประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นเหมือนกันเพราะหลายๆคนที่ได้ดูคลิปไปแล้วเขาก็บอกว่าเป็นปลัดแต่ทำไมอ่ะจังหวะที่เขาให้เป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์เป่าไม่เป็น
ครับ อืมๆๆๆๆ
เป่ายังไงอ่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยงานมันก็ไปเข้าตำรวจไงว่าเข้าข้างกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ตำรวจก็พูดในคลิปนะก็เมื่อกี้เป่าให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วอมเข้าไปเป่าออกมาแรงๆเหมือนจะแบบไม่อยากเป่าให้ตัวเลขมันขึ้น
อ๋อ ครับ อา อืม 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 หรือยังไม่หายเมาหรือเปล่าเลยยังงงๆว่าเป่ายังไงเป่าไม่เป็นอย่างงี้ไง
ชาวบ้านเขารับไม่ได้สิเนี่ยนะคะแต่ว่าอันนี้คุณผู้ชมคือทางอาสาสมัครพลเมืองอุ้มผางค่ะพานายสุเนศอายุ
เออครับ
49 ปีคนนี้เนี่ยเป็นพ่อของนางสาวบรการเหยื่อปลัดเมาแล้วขับที่เสียชีวิตเป็นศพที่2นะคะไปติดต่อขอรับศพลูกสาวที่ห้องนิติเวชโรงพยาบาลแม่สอดคุณพ่อเนี่ยร้องไห้ตลอดเวลาเลยตัดพ้อว่าสูญเสียลูกสาวหมดอนาคตกำลังอนาคตไกลเลยอะค่ะ
คิดว่าเขาโง่ ไปชนไงก็ได้อะกินเหล้าใช่ไหม เขาเป็นคนเหมือนกันนะเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกกันนะ ใช่ไหม เขาก็เพื่อนมนุษย์ร่วมโลกด้วยกันนะ คุณมาขับไปชนมั่วเนี่ยดูเลย ได้อะไรขึ้นมาเลย เขาไม่ใช่คนโง่ ลูกผมหมดอนาคตเลยอ่ะ
อืม
สะเทือนใจเนาะ
ใช่ครับ
มันพูดไม่ออกโอ้คนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะทีนี้พอพ่อสงบสติอารมณ์ได้นายสุเนศก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่ได้ยินข่าวเนี่ยตกใจมากเลย
ครับ อืม
เมื่อมีคนมาแจ้งว่าลูกสาวแล้วก็เพื่อนรวม3คนประสบอุบัติเหตุถูกรถชนก็รีบเดินทางไปดูที่จุดเกิดเหตุแต่ก็ไม่ทันเวลาลูกสาวแล้วก็เพื่อนชายซึ่งน้องเนี่ยเรียนอยู่ชั้นม.5 เสียชีวิต2คนส่วนเพื่อนอีก1คนอาการสาหัสนะคะตอนนี้เป็นตายเท่ากัน ลูกสาวเนี่ยเป็นนักเรียนที่ขยันแล้วก็เรียนดีมาโดยตลอดมีความฝันว่าอยากจะเป็นพยาบาลอยากจะสวมชุดพยาบาลแต่ว่าลูกสาวเนี่ยมาเสียชีวิตก่อนวัยอันควรก็อยากจะให้ปลัดอำเภอคนที่ชนเนี่ยมาขอขมาศพลูกสาว
อันนี้เป็นทางตรงแล้วนะคะแล้วก็นี่เป็นเศ ษซากมอเตอร์ไซค์รถยนต์ที่เมื่อวานที่ชนเด็กเป็นเลนสวน
ซึ่งวันนี้เนี่ยได้นำชุดสีขาวมาสวมใส่ ศพลูกสาวนะคะที่จะไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านในพื้นที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากค่ะ
ครับ
อยากเจอดิว่าทำไมคุณถึงกินเหล้าแล้วคุณทำขับรถ ด้วยความประมาทอย่างเงี้ย ด้วยประมาทแล้ว คุณไปทำลายชีวิตคนอื่นน่ะ แล้วความสูญเสียของคนอื่นน่ะลูกผมเนี่ยกำลังเรียนละอนาคตจะเป็นพยาบาลวิชาชีพแล้วทำไมจะจบแค่นี้วะตายแล้วเนี่ย
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับตำรวจสภ.อุ้มผางก็แจ้งข้อหานะครับกับนางสาวพิมนาราอายุ 46 ปีปลัดสาวเนี่ยนะครับในข้อหาเมาแล้วขับและขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายพรุ่งนี้ก็จะมีการนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดตากแล้วก็คัดค้านการประกันตัวครับขณะที่ต้นสังกัดก็คือนะปกครองจังหวัดตากมีคำสั่งด่วนตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงครับว่าเป็นการกระทำผิดทางวินัยหรือไม่แล้วก็มีคำสั่งย้ายไปช่วยราชการที่ ที่ทำการปกครองจังหวัดนะครับเพื่อให้การสอบสวนเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น 22 พย.นะครับบริเวณถนนสายอุ้มผางแม่สอดพื้นที่อำเภออุ้มผางครับนางสาวพิมนาราปลัดสาวเนี่ยครับเมาแล้วขับนะขับรถยนต์เป็น SUV ทะเบียนกรุงเทพครับเสียหลักนะในการควบคุมรถครับหลุดข้ามเลนมาชนกับรถจักรยานยนต์ที่ขี่สวนมาทำให้มีผู้เสียชีวิต2คนคือนายเอกภพอายุ17เสียชีวิตคาที่นางสาววรการอายุ17เช่นเดียวกันไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลส่วนอีกคนเป็นน้องผู้หญิงครับอายุ16นะบาดเจ็บสาหัสตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลแม่สอดอาการล่าสุดก็ยังไม่รู้สึกตัวแล้วก็อยู่ ICU แล้วก็ต้องมีการระดมกำลังพลจากทหารหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่นะครับมาบริจาคเลือดเพื่อใช้ในการผ่าตัดช่วยชีวิตแล้วก็แพทย์เนี่ยยังต้องดูแลอาการอย่างใกล้ชิดนะครับ
ค่ะทีนี้ต่อมาก็มีชาวบ้านกว่า 200 คนนะคุณผู้ชมไปรวมตัวกันที่โรงพักเพื่อไปติดตามคดีเพราะกลัวว่าตำรวจจะไม่ดำเนินคดีกับปลัดหญิงคนนี้นะคะเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมจนเกิดความชุลมุนอยู่หลายชั่วโมงแต่สุดท้ายแล้วเหตุการณ์ก็คลี่คลายค่ะหลังจากที่ตำรวจนำตัวปลัดหญิงคนนี้มาสอบสวนต่อหน้าตัวแทนชาวบ้านพร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาปลัดคนนี้นะคะว่าขับรถขณะเมาสุราตรวจวัดได้ตั้ง136 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์น่ะมันเกินไปเท่าไหร่กี่เท่า
ครับ
แล้วก็ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตพร้อมกับมีการเจรจาค่าเสียหายค่ะโดยญาติทางฝั่งผู้เสียชีวิตเนี่ยเรียกเงินค่าทำศพค่ารักษาพยาบาลแล้วก็เยียวยารายละ7ล้านบาทนะคะคือถ้ารวมแล้วก็เป็น21ล้านบาท มันก็มีหลายประเด็นเนาะในเรื่องนี้เพราะว่าที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาไม่ยอมเขามาล้อมโรงพักกันเนี่ยมันมีอีกภาพหนึ่งที่บอกว่าจังหวะที่ชนเกิดเหตุเสร็จแล้วอ่ะตัวปลัดกลับบ้าน
ใช่ครับ ครับ
เขาก็บอกว่าที่เขากลับบ้านเขากลับไปนอนก่อนเพราะว่าคุณหมอฉีดยาให้แล้วมันมีอาการง่วงแล้วเธอก็ได้รับบาดเจ็บด้วยเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
ชาวบ้านเขาเลยถามว่าคุณชนคนตายแต่คุณกลับบ้านคุณหลับลงด้วยเหรอ
นะฮะแล้วก็ในมุมของผู้ก่อเหตุเนี่ยที่เป็นเหมือนกับทางฝั่งข้าราชการฝั่งของภาครัฐด้วยกันนี่ใช่ไหมฮะ
ใช
ชาวบ้านก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันจะไม่เป็นธรรมหรือเปล่าใช่ไหมก็เลยมีการออกมาเรียกร้องกันใช่ไหมครับ
่ ใช่
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ